เราร่วมนะครับงานกับก้าวไกลไม่ได้ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของหนึ่งหนึ่งสองอย่างเดียวนะ ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเรื่องของหนึ่งหนึ่งสองนะมันก็เป็นข้อหนึ่งแต่ว่าการที่ไม่สามารถร่วมกับก้าวไกลได้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับ เพราะว่าอุดมการณ์แนวทางการทำงานไม่เหมือนกันเนี่ยนะครับอันนี้เข้าใจเลยครับ เข้าใจเลยว่าอ๋อโอเคครับแล้วก็ให้นะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยมาเป็นรัฐบาลร่วมด้วยไม่ได้นะครับต้องก็ต้องบอกก่อนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะวันนี้นะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยมีแนวคิดบริหารประเทศเนี่ยของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีอยู่แปดอย่างนะครับหนึ่งเนี่ยครับปราบคอร์รัปชัน สองโปร่งใสใช้งบมีประสิทธิภาพสามขจัดทุนผูกขาด สี่สกัดเครือข่ายอุปถัมภ์ที่ฮุบนะครับสัมปทานกินรวบมัดมือชกประชาชน ห้า กระจายอำนาจ หก ปรับปรุงสวัสดิการลดการเหลื่อมล้ำนะครับ เจ็ด นะครับลงทุนอุตสาหกรรมแห่งอนาคตส่งเสริมเศรษฐกิจ สร้างสรรค์ แปด คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนกองทัพต้องอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือน นี่คือแปดแนวคิดในการบริหารประเทศโอ้โหพรรคก้าวไกลครับถ้าคุณมีแนวคิดแบบนี้บริหารประเทศแล้วพวกผมนั่นนะครับอ่าพวกตูเนี่ยนะครับ จะกินอะไรนะครับจะแดกอะไรครับเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหลายๆปีที่ผ่านมาน่ะ พวกผมก็อยู่ได้เพราะคอร์รัปชันนะครับคอร์รัปชันงบประมาณโปร่งไม่โปร่งใสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับความไม่โปร่งใสนะครับถ้าคุณบอกที่ให้โปร่งใสใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพอ้าวถ้าโปร่งใสใช้งบประมาณแบบมีประสิทธิภาพแล้วพวกผมจะกินงบประมาณตรงไหนล่ะพวกผมจะ กินหัวคิวตรงไหนล่ะพวกผมจะมีส่วนได้ส่วนเสียตรงไหนล่ะขจัดทุนผูกขาดลองคิดดูว่าถ้าคุณขจัดทุนผูกขาดแล้วพวกผมจะทำไงปกติเนี่ยผมก็รับเงินจากพวกนายทุนผูกขาดนี่แหละครับผมแค่เอื้อประโยชน์ให้เขานะครับทำเงื่อนไขให้กับพวกนายทุนผูกขาดพวกเนี้ยนะครับมีรายได้มีเงินเข้ากระเป๋าเยอะๆหลังจากนั้นเขาก็เงินมาทอนให้ผมผมก็รับเงินอยู่แล้วถ้าคุณไปทำแบบเนี้ย แล้วพวกผมจะกินอะไรล่ะพวกผมจะทำยังไงวันนี้บอกได้เลยครับว่าก้าวไกลถ้าอยากจะเป็นรัฐบาล ก้าวไกลถ้าอยากจะเป็นรัฐบาลและอยากเป็นรัฐบาลได้แล้วผมจะไม่ขัดขวางเลยนะครับรับประกันได้ผมจะให้คุณไปเป็นรัฐบาลเลยนะครับร่วมกันเลยแต่คุณต้องมาเป็นพวกเดียวกันก่อน ถ้าคุณไม่สามารถมาเป็นพวกเดียวกับผมได้ผมให้คุณเป็นรัฐบาลไม่ได้ผมจะต้องขัดฝางการเป็นรัฐบาลของคุณผมต้องขัดฝางการมีอำนาจของคุณผมจะไม่มีทางให้คุณไปเป็นรัฐบาลได้เลยครับคุณก้าวไกลตราบใดที่ พรรคก้าวไกลทั้งหมดไม่มาเป็นพวกกันการมาเป็นพวกเราง่ายๆครับไม่ต้องทำอะไรมากครับไม่ต้องทำอะไรมากนะครับข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ต้องร่วมกันโกงกินโอ้โหคุณลองคิดดูนะงบประมาณประเทศปีหนึ่งเป็นล้านล้านมันต้องร่วมกันโกงกินครับสองเนี่ยนะครับต้องร่วมกันคอร์รัปชันต้องร่วมกันคอร์รัปชันทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยครับต้องสามเนี่ยต้องร่วมกันทุจริต นะครับงบประมาณเยอะแยะเลยสี่นะครับต้องร่วมกันรับเงินนะครับสินบนเงินใต้โต๊ะบนโต๊ะนะครับใต้โต๊ะต้องรับให้หมดโอ้โหมันคือเงินทั้งนั้นนะมันคือผลประโยชน์ทั้งนั้นมันมหาศาลเลยห้านะครับต้องร่วมกันรับสวยแบ่งกันพวกสวยต่างๆเนี่ยสวยบ่อนการพนันสวยยาเสพติดสวยรถบรรทุกสวยทางหลวงสวยอะไรเนี่ยทุกสวยนะครับสวยในการเปิดบ่อนสวยในการให้ขายของผิดกฎหมายสวยในการเปิด ร้านนะครับ ร้านเหล้าละเปิดผับเปิดเทคเปิดบาร์โอ้โหทุกอย่างนะครับสวยมันมีเยอะแยะมากมายนะครับต้องร่วมกันต้องแบ่งกันก็เก็บสวยมาแล้วก็แบ่ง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 กันโหผลประโยชน์ของเราทั้งนั้นเลยนะครับหกนะครับต้องแบ่งงบประมาณกันนะครับโครงการต่างๆงบประมาณต่างๆเนี่ยมีให้กินเพียบ โครงการโอ้โหเยอะแยะมากเราออกโครงการนั้นออกโครงการนี้ออกโครงการนั้นนะครับโครงการนั้นงบประมาณหมื่นล้านโครงการนี้งบประมาณ เจ็ดพัน ล้านโครงการงบประมาณแสนล้านโอ้โห สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองคิดดูเท่าไหร่แล้วนะครับทุกวันนี้ก็กินกันอยู่มาทำแบบนี้มาขัดขวางต้องมาเป็นพวกเดียวกันก่อนนะครับ ต้องเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องนะครับในการกระทำผิดกฎหมายอย่าแฉครับ อย่าแฉครับพวกพ้องเรานะพวกพ้องคนไหนนะทำผิดกฎหมายเราต้องเอื้อเอื้อประโยชน์ให้นะครับแต่การเอื้อประโยชน์เดี๋ยวพวกพ้องก็แหมก็มีเงินทอนมาให้กับพวกเราพวกเราก็อิ่มหนำสำราญนะครับอิ่มหนำสำราญอยู่อย่างสุขสบายโหเอาง่ายๆครับว่าวันนี้นะครับถ้าอยากจะเป็นรัฐบาลก้าวไกลอยากเป็นรัฐบาลบอกได้เลยง่ายนิดเดียวนะครับนะครับมาแบ่งกันมาแบ่งผลประโยชน์ร่วมกันนะครับนะครับมาแบ่งผลประโยชน์ร่วมกันโกงกินคอร์รัปชันทุจริตเงินบนโต๊ะรับสวยรับสินบนเอาให้หมดนะครับเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้แล้วอยู่แล้วนะครับนี่อะไรอ่ะไม่เอาอะไรสักอย่างแฉหมดและแบบเนี้ยพวกตัวจะได้อะไรนะครับฉะนั้นนะครับก้าวไกลอย่าได้หวังมาเป็นรัฐบาลอย่าได้หวังมามีอำนาจนะครับเพราะพวกตูเดือดร้อนกันหมดอ่ะถ้าทำแบบนี้พวกตูก็เดือดร้อนอ่ะ อุตส่าห์กินกันมาหลายปีแล้วอ่ะกินกันมาอย่างยาวนานมาขัดฝางได้ยังไงถามหน่อยเถอะครับ ฮะกินกันมาตั้งหลายปีแล้วนะครับจะมาขัดฝางได้ไงอย่างกระสวยเนี่ยนะครับ สวยต่างๆบางสวยนี่มา สามสิบ สี่สิบ ปีเป็นไงครับโอ้โหนะครับเอกชนมาบอกมาฟ้องมาร้องนะครับเราก็จัดการซะเออเราก็งุบยิบซะทำซะเอ้ยมันเรื่องให้เรื่องเงียบไปมาเพราะอะไรครับเพราะเรามีอำนาจไงเราเป็นรัฐบาลเรามีอำนาจในการที่จะควบคุมเอ้ยเรื่องนี้อ่าออกมาปุ๊บเอ้ยออกมาแฉเอ้ยนำงูอย่างนี้ไปตรวจสอบแล้วไม่มีนะครับกับพวกเราทั้งหมดอะกลัวอะไรเราต้องเป็นพวกเดียวกันถูกต้องไหมเอ้ยประชาชนมาร้องเรียนนะครับหน่วยงานไหนมาร้องเรียนเราก็บอกเอ้ยตรวจสอบแล้วไม่มีทุจริตไม่มีคอร์รัปชันไม่มีหลักฐานไม่มีอะไร ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องช่วยกัน นะครับง่ายๆนะครับง่ายๆเลยนะครับว่าประชาชนนะทำไมเราต้องไปสนใจด้วยอย่าไปสนใจประชาชนครับเราสนใจแต่ผลประโยชน์ของพวกเราเนี่ยพอประชาชนนะครับแค่แจกเงินเนี่ยนิดๆหน่อยๆมันก็เห็นพวกเราดีแล้วนะครับก้าวไกลคิดดิ คิดบ้างนะครับก้าวไกลคิดบ้างว่าวันนี้ผลประโยชน์นะครับที่อยู่มายาวนานคุณลองคิดดูว่าถ้าวันนี้คุณมาออกนโยบายอะไรของคุณเนี่ยอะคุณมาออกแนวคิดการบริหารประเทศแบบนี้ได้ไงหนึ่งปราบคอร์รัปชันแล้วปราบคอร์รัปชันแล้วพวกผมจะกินอะไรล่ะแล้วพวกผมจะคอร์รัปชันยังไงในเมื่อคุณปราบคอร์รัปชันก็มันพวกพ้องพวกผมหมดเลยพวกเดียวกันหมดเลยแล้วพวกผมพวกผมด้วยญาติพี่น้องผมอีกล่ะนะครับโปร่งใสในใช้งบมีประสิทธิภาพเอ้าถ้าโปร่งใสใช้งบประชาชนสามารถตรวจสอบงบได้อะไรง่ายโอ้โหแล้วผมจะกินงบประมาณยังไงอ่ะผมจะมีส่วนแบ่งยังไงอ่ะผมจะกินหัวเคียวยังไงอ่ะผมจะทุจริตยังไงอ่ะมันก็ไม่ได้มั้ยขจัดทุนผูกขาดคุณลองคิดดูว่าขจัดทุนผูกขาดเท่ากับนายทุนเนี่ยก็ไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ นายทุนก็ไม่รวยเจ้าสัวก็ไม่รวยพอเขาไม่รวยเขาก็ไม่เอาเงินมาแบ่งให้ให้ให้กับพวกเราพวกเราก็ไม่ได้แบบนี้พวกเราก็เดือดร้อนนี่คุณไปขจัดทุนผูกขาดได้ไงสี่อะไรครับทำกันนะ ขจัดเครือข่ายอุปถัมภ์ที่หวังฮุบนะครับสัมปทานกินรวบมัดมือประชาชนนี่นะครับ ก็ทำไมล่ะคุณลองคิดดูวันนี้นะถ้าสมมติเราตกลงกับเฮ้ยเราตกลงกับกับคนนี้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจเฮ้ย เดี๋ยวจะ ให้คุณน่ะนะครับได้รับสัมปทานนี้แต่ขอ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณลองคิดดิสัมปทานนี้โครงการเท่าไหร่โครงการแสนล้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนล้านเท่าไหร่คือ สามหมื่น ล้านเลยนะคุณลองคิดดูพวกเราจะกินกันขนาดไหนถ้าคุณไปสกัดเครือข่ายอุปถัมภ์แบบนี้แล้วพวกเราจะมีอะไรกิน ถูกต้องไหมมันก็ต้องไปตามงบตามนี่นะครับทุกอย่างมันก็ต้องมาประชาชนก็ได้ประโยชน์ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับห้ากระจายอำนาจ คิดดูถ้ากระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นให้ประชาชนดูแลกันเองได้กระจายอำนาจอยู่แล้วพวกเราไม่มีอำนาจอยู่ในมือไม่มีอำนาจอยู่ส่วนกลางเราบังคับควบคุมอะไรไม่ได้จะโกงจะกินจะทุจริตคอร์รัปชันมันก็ยากลำบากนะจะไปกระจายอำนาจแบบนั้นไม่ได้นะครับหกเนี่ยปรับปรุงสวัสดิการลดความเหลื่อมล้ำอันนี้ก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยถ้าเขามีสวัสดิการดีแล้วก็มีความอ่าเขาเรียกว่าลดความเหลื่อมล้ำแล้วเราจะคุมหัวได้ไงเราจะกดหัวได้ไงอ่ะถ้าสวัสดิการดีเราก็กดหัวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ถูกต้องไหม เออเราต้องกดหัวได้ดิด้วยการต้องไม่มีสวัสดิการนะครับแล้วก็เป็นที่เหลื่อมล้ำเราจะได้กดหัวได้เราจะได้ control ได้เราจะได้ไม่ต้องให้โผล่หัวขึ้นมาได้ประชาชนเราต้องกดเอาไว้อย่าให้มาเทียบเท่าเราไม่ได้นะครับเจ็ดลงทุนอุตสาหกรรมแห่งใหม่เนี่ยส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์และอันนี้คิดดูถ้าคุณไปลงทุนอุตสาหกรรมแห่งใหม่ประชาชนก็ทำไงครับโอ้โหมีกินมีใช้นะครับประชาชนก็อ่าล่ำซำดูแลตัวเองได้อะไรตัวเองได้ทีนี้เราจะจะควบคุมยังไงควบคุมไม่ได้แล้วจะไปสั่งการได้ไงเพราะทุกวันนี้เป็นไงครับนะครับบังคับให้จนบังคับบังคับให้เดือดร้อนแล้วก็แจกเพื่ออะไรครับเพื่อให้เห็นเราเป็นโอ้โหเป็นรัฐบาลที่ดีเป็นรัฐบาลเอาเงินนิดๆหน่อยๆมาแจกเราไปคิดดูลองคิดดูวันนี้เราไปโกงไปกินมาเนี่ยนะครับเป็นล้านล้านแล้วเอามาแจกแค่สองสามหมื่นล้านโอ้โหเรายังได้กำไรมหาศาลอย่าทำแบบนี้ครับคุ้มครองเสรีภาพของประชาชนกองทัพต้องอยู่ภายใต้พลเรือนอ้าวถ้าคุ้มครองเสรีภาพของประชาชนกองทัพต้องอยู่ภายใต้พลเรือนอ้าวแล้วแบบนี้จะทำรัฐประหารยังไงล่ะ ฮะจะยึดอำนาจยังไงอะ โอ้โหก้าวไกลนี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย นะครับคุณทำแบบนี้นะครับประชาชนก็ได้ประโยชน์ นะครับประชาชนก็ได้ประโยชน์เต็มเต็ม ประชาชนก็ได้โอ้โหอยู่ดีกินดีประชาชนไอ้นี่ปุ๊บแล้วพวกผมล่ะ พวกผมจะทำไงครับ พวกผมก็เดือดร้อนนี่ครับพวกผมจะกินยังไงจะแดกไงล่ะถามว่าวันนี้คุณลองคิดดูตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเป็นยังไงครับ ซวยโอ้โห ทุกที่ครับอ่าเต็มกระเป๋าครับคุณลองคิดดูว่าวันนี้นะครับผมเนี่ยบางทีเนี่ยคิดดูบ้านครอบครัวไม่ได้ทำอะไรเลย คุณลองคิดดูบ้านครอบครัวผมไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ว่าตัวผมรับราชการอย่างเดียว นะครับรับราชการอย่างเดียวเลยลูกเมียนะครับอ่ารับราชการเล่นการเมืองนะครับ ลูกเมียไม่ต้องทำมาหากินอะไรครับลูกเมียเมียก็เอาแต่เล่นไพ่ลูกก็ไปเที่ยวแอลสาวเที่ยวคาราโอเกะเที่ยวนักร้องนะครับใช้ชีวิตเสเพแต่ลูกผมขับอะไรครับลัมโบกินี่ครับบ้านผมราคา สามสี่สิบ ล้าน อ่าทรัพย์สินผมมีเป็นร้อยล้านคุณลองคิดดูผมแค่มาเล่นการเมืองเห็นป่ะนักการเมืองสสเงินเดือนเท่าไหร่ครับแสนสองแสนถูกป่ะมีเงินเดือนของสสนะครับเงินเดือนนักการเมืองน่ะสูงสุดนะครับอ่ะผมให้แบบสุดๆเลยนะครับเต็มที่ก็เท่าไหร่ครับไม่เกินสามแสนอ่ะทั้งเอาของผู้ช่วยมาด้วยนะผู้ช่วยอีกแปดคนอะไรมาทั้งหมดเนี่ยเอามา กี่แสนครับผมก็ได้แค่นี้เอง เต็มที่ก็ไม่เกินสามแสน ไม่เกินสามแสนแล้วคุณคิดดูถ้าคุณไม่ให้ผมทุจริตไม่ให้คอร์รัปชันไม่ให้โกงกินไม่ให้นี่แล้วผมจะเอาเงินมาจากไหนล่ะเป็นร้อยล้านอ่ะจะเอา เอาเงินมาที่ไหนมาซื้อรถลัมโบกินี่ให้ลูกขับล่ะเอาเงินที่ไหนมาซื้อเพชรซื้อทองให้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 เมียผมอ่ะถูกป่ะแล้วคิดดูอ่ะแล้ววันนี้ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้อีกนะคุณทำทุกอย่างแล้วถ้าเกิดผมอยากจะมีเมียน้อยล่ะ อยากมีเมียน้อยสักคนหนึ่งนะครับแน่นอนครับถ้าไม่มีเงินให้เมียน้อย เมียน้อยจะอยู่กับผมไหมก็ไม่อยู่อีก ผมก็ลำบากอีกแต่วันนี้คุณลองคิดดูทุกวันนี้ผมสบายไหมเราคุณลองคิดดูผมจะมีเมียน้อยผมก็ไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดู ผมทำไงครับผมแค่เอาเมียน้อยมารับราชการไง เป็นทหารเป็นตำรวจนะครับเมียน้อยไม่ต้องทำอะไรครับเอาแค่ชื่อมาไว้รับราชการแล้วก็กินเงินเดือนมียศมีตำแหน่งโอ้โหมีคนรับใช้อีกคุณลองคิดดูผมไม่ต้องจ่ายเงินเดือนไงรัฐเป็นคนจ่ายให้แต่ถ้าคุณทำแบบนี้เอาผมจะมีเมียน้อยโอ้โหก็ต้องมาจ่ายเงินเองอะไรเองอีกแล้วทุจริตผมก็ไม่ได้อีกคอร์รัปชันผมก็ไม่ได้อีกแล้วผมจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงเมียน้อยจะเอาเงินมาที่ไหนให้เมียน้อยใช้อย่างสุขสบายเพราะทุกวันนี้ผมไม่ต้องเอาเงินมาเลี้ยงเมียน้อยเลยไง มีน้อยมียศมีตำแหน่งรับราชการมีเงินเดือนสวัสดิการโอ้เยอะแยะมากมายผมสามารถที่จะเอาเข้าได้แต่ถ้าคุณมาแบบนี้ชัดเจนโปร่งใสแบบนี้พวกผมก็ลำบากสิครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเพื่อไทยก้าวไกลครับถ้าคุณอยากเป็นรัฐบาล คุณต้องมาเลยครับต้องมาเลยต้องมาเป็นพวกพ้องก่อนนะครับคุณต้องมาร่วมกันโกงกินต้องมาร่วมกันคอร์รัปชันต้องมาร่วมกันทุจริตต้องมาร่วมกันรับเงินสินบนทั้งบนโต๊ะใต้โต๊ะนะครับต้องรับให้หมดนะครับต้องอ่าร่วมกันรับส่วยนะครับต้องร่วมกันแบ่งงบประมาณในโครงการต่างๆเนี่ยที่มันมีงบประมาณเยอะๆแหละปีนึงโอ้โหไม่รู้กี่กี่ล้านล้านบาทเนี่ยต้องมาช่วยกันมาแบ่งแบ่งกันนะครับไอ้อันนี้กินเท่านี้กินเท่านี้เอ๊ะแบ่ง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 กันนะครับต้องรับเงินจากนายทุนผูกขาดเพราะอะไรครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เอื้อให้นายทุนผูกขาดเนี่ยแล้วนายทุนไม่มีเงินนะครับเขาไม่มีเงินเขาก็ไม่มีเงินให้เราแล้วเราจะเอายังไงเราก็ต้องใช้นายทุนเนี่ยนะครับเป็นการอะไรครับผูกขาดให้เขาให้เขามีเงินมีทรัพย์สินมีเงินทองหลังจากนั้นก็ถอนเงินมาให้เราเอาเงินมาให้เราถึงเวลาครับเอาเงินมาให้เราเนี่ยโอ้โหเราแค่ทำอะไรครับออกนโยบายเอื้อนายทุนนะครับแล้วก็ทั้งอะไรเอื้อประโยชน์ให้กับพวกพ้องเราทั้งหมดเนี่ยที่เป็นพวกพวกกันเนี่ยเฮ้ยคนนี้ไปกินแบบนี้คนนี้ไปกินแบบนั้นคนนั้นไปโกงแบบนั้นคนนั้นทำทุจริตแบบนั้นเฮ้ยเราต้องเอื้อพวกพ้อง แล้วถามหน่อยเถอะครับเฮ้ยไม่ต้องกลัวบางคนบอกเฮ้ยจะทำอย่างนี้แล้วเดี๋ยวประชาชนจับได้ไหมจะกลัวอะไรล่ะก็ในเมื่อ องค์กรต่างๆก็พวกเราพวกเราแล้วถ้าเรามีอำนาจเป็นรัฐบาลเนี่ยลองคิดดูเราก็ควบคุมได้หมดทุกอย่างอะถูกต้องไหมเฮ้ยไอ้นี่เรื่องนี้มาเฮ้ยเรื่องนี้ปัดตกนะเฮ้ยเรื่องนี้ไม่เอานะเรื่องนี้เห็นป่ะที่ผ่านมาเห็นป่ะมีอะไรบ้างที่ออกมาได้เพราะอะไรครับเพราะเรามีอำนาจไง เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมีอำนาจเมื่อเรามีอำนาจนะครับเราจะสามารถทำได้จะควบคุมได้จะโกงกินทุจริตคอร์รัปชันเราสามารถทำได้หมดเห็นเปล่า นี่แหละคือผลประโยชน์ล้วนๆเพราะฉะนั้นวันนี้พรรคก้าวไกลถ้าคุณมาออกนโยบายแบบนี้เราให้คุณน่ะนะครับผมให้คุณน่ะมาร่วมรัฐบาลกับผมไม่ได้ผมให้คุณมามีอำนาจไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะคุณเล่นแบบนี้แล้วพวกผมจะเอาอะไรแดกล่ะครับ คุณคิดบ้างสิครับคุณก้าวไกลนะครับคุณไปทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีทำให้ประชาชนโอ้โหมีความสุขสบายนะครับเศรษฐกิจเจริญรุ่งเรืองแล้วพวกผมล่ะ พวกผมจะกินอะไรเพราะทุกวันนี้ที่ผมทำผมไม่ได้สนใจไงว่าประชาชนจะเป็นไงขอให้ผมได้ทุจริตคอร์รัปชันขอให้ผมได้โกงกินขอให้ผมได้ ผลประโยชน์ของผมอะ วันนี้แต่คุณมาขัดผลประโยชน์ของผมอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณยังยืนยันนะครับที่จะมีแนวคิดแปดแนวคิดนี้นะครับหนึ่งเนี่ยปราบคอร์รัปชันสองนะครับโปร่งใสนะครับใช้งบประมาณ แบบมีประสิทธิภาพ สามขจัดทุนผูกขาดสี่สกัดเครือข่ายอุปถัมภ์ที่หวังฮุบสัมปทานกินรวบมัดมือชกประชาชนห้ากระจายอำนาจหกปรับปรุงสวัสดิการลดความเหลื่อมล้ำเจ็ดลงทุนอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะครับส่งเสริมนะครับเศรษฐกิจสร้างสรรค์แปดคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนกองทัพต้องอยู่ภายใต้นะครับรัฐบาลพลเรือนถ้าคุณมีแนวคิดบริหารประเทศนะครับแบบนี้ พรรคก้าวไกลอย่าหวังครับว่าคุณจะได้เข้าไปเป็นรัฐบาลง่ายๆผมจะขัดขวางคุณทุกวิถีทางผมจะทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางไม่ให้คุณไปเป็นรัฐบาล ข้ออ้างเรื่องนี้ไม่ได้ ผมก็จะหาเรื่องข้ออ้างเรื่องนี้ หาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เพื่อจะไม่ให้คุณเข้าไปเป็นรัฐบาล เพราะถ้าพวกคุณเข้าไปเป็นรัฐบาลคำถามเดียวเลยครับ ผมถามคุณตรงๆเลยครับ คุณก้าวไกล ผมจะทุจริตคอร์รัปชันได้ยังไงอ่ะพวกคุณคิดบ้างไหม คุณคิดบ้างไหมว่าพวกผมจะเดือดร้อนขนาดไหน ถ้าผมทุจริตคอร์รัปชันไม่ได้ ผมโกงกินไม่ได้ แล้วผมจะเอาอะไรแหละทุกวันนี้ ผมเนี่ยอุตส่าห์โกงกินกันมาโอ้โหอย่างยาวนาน โกงกินกันมาอย่างไอ้นี่ วันนี้คุณจู่ๆเป็นใครครับ เป็นพรรคการเมืองจะมาทำเพื่อประชาชน เฮ้ย เราทำกันมานานแล้ว คุณเข้าใจบ้างดิ เราโกงเรากินเราทุจริต เราคอร์รัปชันเราเก็บส่วย เราทำธุรกิจผิดกฎหมายกันเองเนี่ยเราดูแลกันเองมาเนี่ยนะครับ เราทำกันมาอย่างยาวนาน วันนี้คุณเป็นพรรคการเมืองนะครับเพิ่งจะมาได้สองสมัยเองสมัยแรก คือพรรคอนาคตใหม่ เราก็ได้ทำการยุบไปแล้ว คิดว่าคุณน่ะนะครับ จะสำนึกแทนที่คุณจะรู้ตัวว่าเฮ้ย เราต้องบีบให้คุณนะ อุตส่าห์ให้คุณแล้วนะครับ ยุบให้เห็นแล้ว มาครั้งนี้มาเลือกตั้งครั้งนี้ คุณยังจะเอาอีก ยังจะมาออกแนวคิดบริหารประเทศแบบนี้อีก การบริหารประเทศแบบนี้พวกเราไม่เอาครับ เพราะพวกเราโกงกินไม่ได้ทุจริตไม่ได้คอร์รัปชันไม่ได้ พวกคุณเข้าใจมั้งสิครับ คุณก้าวไกล จำไว้นะครับ ว่าถ้าคุณอยากจะเป็นรัฐบาล คุณต้องมาเป็นพวกพ้องเราก่อน คุณต้องโกงกินให้ได้ทุจริตให้ได้คอร์รัปชันให้ได้ อย่าแฉ เพราะทุกวันนี้คุณเล่นแฉแบบนี้ ประชาชนก็รู้หมดสิครับนะครับ ว่ากลโกงพวกผมยังไง ผมทุจริตยังไงคอร์รัปชันยังไงอะไรยังไง คุณไปเล่นแฉตรงนี้ประชาชนก็รู้สิครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับว่าก้าวไกลครับ ถ้าคุณยังมีแนวคิดบริหารประเทศแบบนี้นะครับ บริหารประเทศนะครับ เพื่อให้ประชาชนได้ผลประโยชน์แบบนี้ ผมจะต้องขัดขวางไม่มีทางให้คุณไปเป็นรัฐบาลได้ เพราะไม่งั้นพวกผมจะเสียผลประโยชน์ เพราะไม่งั้นพวกผมจะเดือดร้อน จำไว้นะครับ คุณก้าวไกล ถ้าอยากจะเป็นรัฐบาล คุณต้องมาเป็นพวกเรามาโกงมากิน มาทำให้ประเทศนะครับ ผลประโยชน์ของตัวเองประชาชนอย่าไปสนใจ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ